สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเจ้า The Artist นะครับนั่นก็คือเจ้าอีกาพญายมนั่นเอง ที่หลายๆคนน่าจะพอรู้จักว่า skill ของเขาคือการปล่อยอีกาไปข้างหน้านะครับถ้าอยู่ในระยะใกล้ๆเนี่ยมันจะสามารถทำ damage ได้นั่นเองนะครับผมและวันนี้นะครับผมจะมาใน2 add-on ชิ้นนี้ครับผมก็คือรองเท้าเด็กของมาติอัสนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดเราวางอีกาและคนที่อยู่ในระยะใกล้ๆอีกาของเรารัศมี 5 เมตรเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นออร่าเขาเป็นเวลา 3 วินาทีนั่นเองนะครับผมแล้วก็อันที่ 2 ก็คือถ้าเกิดเราปล่อยอีกาไปแล้วคนที่อีกาเกาะนั้นน่ะไปอยู่ใกล้ๆอีกคนนึงอีกามันก็จะลามไปหาอีกคนหนึ่งด้วยนะครับผมเป็นการกดดันไม่ให้เขาปั่นไฟนั่นเองนะครับผมสำหรับชุด perk ก็ตามนี้เลยนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรอดูกันในเกมเลยครับผมน้องๆ let's go โอ้โหด่านนี้โอ้โหไม่ชอบเลยอะด่านนี้มัน เอาจริงๆด่านอื่นด่านดีๆเยอะแยะเต็มไปหมดนะฮะดันมาได้ด่านนี้ โอเคเดี๋ยวลองดูครับ น่าจะพอได้อะมั้งคิดว่านะ let's go โว้ เฮ้ เหมือนจะเห็นนะฮะ แล้วมันไปเลยไงครับผมสวัสดีครับเบบี้ ผมว่ามันจ่ายแน่ จ่ายจริง จ่ายจริงไม่ติงนัง มีคนทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะ ไม้ไปแล้วหนึ่งแผ่นนะฮะขึ้นวิ่งที่สูงซะงั้นน่าจะ balance หรอ ยังไง ไอ้นี่มันก็เดินไปเรื่อยๆอ่ะด่านเนี้ย ซัดไปก่อนหนึ่งเทือ ด่านนี้คือคนมันไม่ค่อยวนกันนะเดะ เอ้าโอ้โหมาดักหน้าเจอพอดีครับผม ดักหน้าเจอพอดี หลอกว่าจะวาง skill ครับผม ผมหลอกว่าจะวาง skill ไงครับผม เอ๊ะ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  คุณก็จะวนเก่งเกินคุณก็จะวนเก่งเกิน คุณก็จะวนเก่งเกิน ผมเดินตีนะไม่วาง skill ทั้งนั้นแหละ นี่ไงครับผมก็ล้มสองสยองขวัญไปดิครับจาน นะฮะ ก็อุ้มไปก่อนคนหนึ่งครับ และ ลงห้องวีเลยยังไงอะ <laughs> เอาเสาขาวมาผมไม่ใช้หรอกเอาลงห้องวีครับจบ จบเจ้าไม่เล้าหรือนะฮะ เหมือนมีคนวิ่งไป แป๊บหนึ่งนะแล้วคนช่วยอ่ะเอ้ยเหมือนผมเห็นอะไรแวบๆว่ะ หรือผมตาฝาด สัญชาตญาณนักเฝ้าผมมันทำงานไงรู้จักไหมสัญชาตญาณนักเฝ้าอ่ะเอาวิ่งติดซะงั้น โอ้ผมไม่อยากเฝ้าเลย แต่ผมก็คงต้องไล่แล้วสินะ ใช่ไหมครับผม ใช่ไหมครับผมทุกคน นี่ไง ไม่อยากเฝ้าไงเราก็อุ้มเอาไปลงห้องวีอีกผมว่าเกมนี้น่าจะไวแล้วแหละดูทรง เกมนี้น่าจะไวแล้วแหละดูทรง ก็มาดิ ก็มาดิ work ผมว่าเซอร์น่าจะลองแล้วนะตอนเนี้ยจริงๆเอาโอ้โห trade มา trade กันแบบตึงๆมา trade กันแบบตึงๆมา trade กันแบบตึงๆใครห้าว สวัสดีครับ baby ไม่มีคนไม่มีคน นึกว่าจะมีคนรอกระโดดนะฮะ เกมนี้น่าจะง่ายแล้วแหละดูทรงเอ้าโอ้โหพยายามคานออกมาให้ไกลที่สุด เพื่อให้เพื่อนมาช่วยให้ได้นะฮะ เทคนิคนี้มันสุดยอดจริงๆแขวนสองสยองขวัญไม่ต้องเล่น มาล้มตรงนี้ก็ไม่ต้องเล่นนะฮะ ได้ยินเสียงอยู่บนหัวครับ ได้ยินเสียงอยู่บนหัว เอาจ่ายไม่จ่ายด้วยชอบติดเอาโอ้โหไม้ ไม้มันแบบ ทำเลสวยจัด เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนอยู่บนหัวนะโอเคลงมาละ วาง skill ดักไว้ตึงๆมาดิครับจาน เอาดึงหลังตึงๆเลยครับที่นี่ โดนแขวน ไอ้นี่อุ้มแล้วครับไอ้นี่อุ้มเพื่อนแล้วไม่มีแทงหลังแทงหลังไม่มีหน้าตาดีไปวันๆบอกเลย <laughs> อยู่ในนี้แหละทั้งวัน ไม่ได้ผมไม่ได้ใช้นะครับ skill อะไรพวกเนี้ยไม่จำเป็นนะ skill ไม่ต้องมีครับตัวนี้ <laughs> มันฉีกไปแล้วมันฉีกไปแล้วมันฉีกไปแล้วแล้วผมไม่ตามแล้วผมไม่ตาม <laughs> ขออนุญาตทำตัวเหมือนพี่ก๊อฟมาร์ตี้นะครับขออนุญาตยืนเฝ้าแล้วก็ชนะด้วยความใสๆไปก่อนเกมหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยววันนี้ผมจัดให้สัก2เกมนะเพราะว่าเกมนี้น่าจะไวละ เกมนี้น่าจะเกมไวละ จะว่าผมแคมป์ก็ไม่ได้นะครับคุณมาพลาดล้มกันตรงนี้เองอ่ะโอ้โห ล้ม2สยองขวัญด้วยไงตอนแรก น่าจะปล่อยตายแล้วมั้งครับดูจากรูปพระทรง ผมไปละ ไม่อยากเฝ้าละ ไม่อยากเป็นคนไม่ดีตอนนี้ผมเป็นคนใหม่ แต่ผมขอกลับมาเป็นคนไม่ดีอีกครั้งได้ไหม โอเค ไปต่อครับ ไม่มีเครื่องไม่มีคนปั่น คือด่านมัน คนเขาไม่ค่อยวนกันนะฮะ อะไรเนี่ยโยนเกมแล้วเหรอ หรือทำเครื่องระเบิดเฉยๆ เขาวิ่งมาเช็คหน่อยครับ เขาวิ่งมาเช็คกับไมโครโฟนหน่อยครับ ลากมาแต่นู่นเลยครับผมลากเมาส์มาตั้งแต่บ้านยายพร กระทืบเลยครับ โอเคเดี๋ยวแขวนคนนี้เสร็จเดี๋ยวผมไปเกมใหม่ดีกว่านะ ผมว่าเกมนี้มันแบบมันไม่ได้โชว์ skill ไม่ได้โชว์ศักยภาพอะไรของตัวละครตัวนี้เลยอ่ะไม่ค่อยหนุกอ่ะ โอเค ส่วนคนนั้นก็หลุดก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวตัดไปที่เกม2เลยครับผม โอ้ด่าน เหลือเชื่อ มันไม่คิดจะออกด่านอื่นให้ผมแล้วเหรอเนี่ย เชื่อป่ะ ผมเล่นมา 5-6 ตาแล้วนะเว้ย ด่านเนี่ยประมาณ4ตา บ้าบอคอแตกมากฮะ โอเคมา ด่านนี้ก็ด่านนี้เจอกันหน่อยมา เจอกันหน่อยมาน้อง Survival เฮ้ยไอ้นี่มันไม่สลัดเหรอมันไม่สลัดอีกาเหรอ เฮ้ยถามจริง ไม่สลัดอีกาอย่างงี้ก็ล่วงดิ โอ้คุณเดวิดก็วิ่งแบกอีกาผมไปด้วยแล้วนะเนี่ย โอ้โหไอ้เจฟ หน้าขาวมาเชียร์แขวนเลยละกันนะฮะ ปึ๊บเครื่องระเบิดเครื่องไกลครับ เครื่องระเบิดเครื่องไกลที่สุดเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับไม่เฝ้าดีกว่าเราลุยเลย ลุยเลย ผมก็ไม่สไตล์คนชอบเฝ้าอยู่แล้วเนาะน้องๆก็น่าจะรู้ โอเคเซอร์น่าจะวิ่งอยู่แถวนี้แหละผมว่า เพราะเขาปั่นไม่ได้อะ เครื่องนี้มีคนไหม เครื่องนี้ไม่มีฮะ ยิง skill ปะ เฮ้ยโห เดี๋ยวนะทำไมมันฮิวไวจัง มันฮิวแป๊บเดียวกันเสร็จเลยอะ น่าจะมีไอ้ perk อันนี้แน่เลยฮะที่ฮิวแล้วที่ช่วยจากเสาแล้วฮิวเร็วนะ คิดว่านะ มาครับผมเอ้าเจอน้องรีเบคก้าแซมเบอร์ วิ่งเก็บลาย ด่านนี้คนจะไม่ค่อยวนกันนะ จิ้ว double tap เลยครับผม double tap ตึงๆมาครับ เอาอีกแล้วมึงอีกแล้วเหรอเพื่อน นี่นายอีกแล้วเหรอมานี่ดิ ขยันวิ่งจังเลยมานี่ดิ มานี่ดิ เห็นนะเว้ย มานี่เลย ใครมาทำเห้า อยากจะจู๊มากใช่ไหมฮึ จะเว่ามาดู อยากเล่นใช่ไหมเดี๋ยวพี่จัดให้แบบเบิ่มๆคือลือเลย โอ้มีหน้าต่างมีโดดหน้าต่างเราวิ่งไวมันจะไม่ค่อยวนกันนะครับเวลาเจอตัวอีกาเขาจะสายฉีกอ่ะฉีกให้ขาดมันก็ดาด S8 อะไรเงี้ย ตามจนบัตรลัดขึ้นกว่าจะได้ตีถามจริงๆโอเค ทำตัว หน้าโดนเหรอ น่าจะล้มไม้ตรงนี้แน่นอนครับไม้เซฟ ยัดเข้าไปเลยเอ้าไม่ล้มด้วยอีโก้หนามาก อีโก้นายก็หนาไปเพื่อน วิ่งต่อครับด่านนี้ นี่ไงนี่ไงมีกระโดดหน้าต่างเราวิ่งไวคือจริงๆมันไม่ต้องวนเลยครับด่านเนี้ยเห็นไหมอย่างที่คนนี้เขาเล่นเลยฮะถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยก็คือเพียงแค่คุณน่ะ วิ่งโดนตีใช่ไหมคุณก็ฉีกออกไปไกลๆฉีกออกไปไกลๆฉีกออกไปเรื่อยๆอ่ะ แม่งแบบฆาตกรมันก็เดินเสียเวลาแล้วอะ โอเคแขวนไป ไอ้เจคเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงนะฮะ เหมือนได้ยินเสียงอยู่แถวนี้น่าจะเนียนช่วยนะครับคิดว่า น่าจะเนียนช่วยแน่ๆแหละ ยิง skill ไป เห็นไหมคือมันเสียเวลาไหมล่ะกว่าจะไล่ได้แต่ละคน โอเคเครื่องนี้ล็อกไว้ก่อนครับ ไม่ต้องให้เขาเรียกว่าเบรกไว้ก่อนไม่ให้เขาปั่นนะครับ เนี่ยเขาก็วิ่งไปเรื่อยๆครับวิ่งฉีกไปวิ่งฉีกไปถ้าเป็นด่านอื่นนะ ด่านที่เขาต้องวนอ่ะโดนผมแล้วจริงๆเนี่ยด่านเนี่ยเห็นไหมวิ่งไปไม่มองหลังด้วยซ้ำดูเซอร์ <laughs> มันวิ่งไปแบบไม่มองหลังอ่ะวิ่งไปเหอะวิ่งแบบตามองตรงๆไปหลังไม่ต้องมองผมก็วิ่งตามไป ผมดักหน้าหน่อยนะ โอเค หาจังหวะดักหน้านิดนึง โอ้โห โอ้ยหงุดหงิดเนี่ยเห็นไหมมันก็วิ่งตรงไปอันนี้มันก็จะวิ่งมันจะวนปะเฮ้ยมันจะวนไงแต่มันโดนผมอ่ะเนี่ย ตายยากคมๆโอเค ถือว่าทำได้ดีเพื่อน ถือว่าทำได้ดี เอ้า มันวิ่งมาโดนอีกาผม วิ่งมาโดนอีกาเขาทำไม ฮะ นี่ไงก็มาดิแม่งหงุดหงิดคือด่านนี้มันไม่ต้องใช้ฝีมือการจุกอะไรเลยนะในส่วนตัวผม จริงๆเราก็อยากให้แบบใช้ skill แบบอีกาเท่ๆเนาะ แต่แม่งไม่ได้ใช้ ไม่มีอ่ะใครเขาใช้กันอีกา โอเคครับมีคนปั่นตรงนี้ครับล่าสุด โอเค เครื่องนี้ใกล้เสร็จมากๆแล้วครับ ผมว่าน่าจะฉีกไปช่วยนะดูจากรอยเท้า โอเค เราวิ่งดักหน้าเลยนะครับเราเห็นรอยเท้าเขาแล้วเราพอจะเดาจุดเขาออกนะครับว่าเขาจะมาจากตรงนี้ บักเจฟนั่นเองนะฮะ โอเคจิ้มไปก่อนหนึ่งที body block ด้วย body block ด้วย body block ด้วย เห็นไหมเขาจะไม่วนนะครับเขาจะฉีก อันนี้คือแบบนี้ถูกแล้ว ตีครับผมตีอันนี้คือได้ทั้งคนได้ทั้งไม้คุ้มนะฮะ โอเคไปต่อครับผม คิดซะว่าเล่นเกม4x100 เมตรนะฮะ <laughs> วิ่งไปน่ะเห็นไหมไอ้เจ๊มันก็วิ่งโอ้โดดแล้ววิ่งไวซะด้วย โดดแล้ววิ่งไวซะด้วยดักหน้านิดนึงครับพยายามหาจังหวะดักหน้าหน่อย โอ้ วิ่งเกมวิ่ง4x100 วิ่งเพลินวิ่งเพลิน เราวิ่งเพลินไง คือก็เห็นอยู่เด้อขอยัดเอาไม้ยัดเอาไม้โอเคสวยครับผมไม่ได้กระทืบเครื่องเลยอะ ค่อนข้างเสียเวลานะกว่าจะแบบไล่คนกว่าจะอะไร เมื่อกี้ผมไปยัดเพื่อให้มันไปไกลๆตีนเอาง่ายๆใช้คำหยาบ ยัดเพื่อให้มันไปไกลๆจากนั้นเราจะได้แบบโซนตรงนี้แม่งเลยไหม เฝ้าเลยไหมหงุดหงิด <laughs> ไม่ครับเราไม่เฝ้าครับเราเป็น killer ที่นิสัยดีที่สุดในยุคนี้ เซอร์เขาก็ปั่นไฟช้าอยู่นะในความคิดผม โอเค ขอลองยิง skill ไปก่อนนะครับ 3เครื่องเฮ้ยเหมือนผมเห็นหัวใครแบบ แถวนี้มีคนปั่นครับ เขาปล่อยมือเห็นปะ ถ้าเขาปล่อยมือแสดงว่ามีคนอยู่แถวนี้แหละ แล้วผมเห็นไงว่าเดวิดอยู่แถวเนี้ย เดวิดขิงอุ้มต่อเลยครับ เดี๋ยวเราไปไล่เจฟเอาเจฟตายเลยดีกว่านะฮะ ให้มันเยอะเกินไปละ ไล่เจฟต่อเลย มันจะตายละ ผมว่าเขาน่าจะฉีกไปให้ไกลที่สุดเพื่อที่จะไปฮิวนะครับ หาเจฟครับหาตัวคนร้าย โอเคกระโดด sprint เร่ง speed ตัวเองแน่นอนครับเพื่อยิ่งวิ่งแบบวิ่งไปไกลๆฮะ อย่างที่ผมบอกครับตัวเนี้ย หาจังหวะดักหน้าแล้วกัน โอเค เขาสวน เขาอยู่ตรงนี้ครับ อันแน่ เจฟตายแล้วครับผมเจฟ เขาวิ่งเขากระโดดไปแล้วนะเขากระโดดเพื่อเร่ง sprint ตัวเองไปแล้วนะครับ สวนมาเฉยเลยว่ะ อันแน่ผมหลอกว่าจะวาง skill ไง ลาก่อนเพื่อน ชอบป่วนผมจังเลยตอนต้นเกมน่ะ ตอนนี้ได้เวลาละที่แกต้องไปชดใช้กรรมในนรก อันนี้เป็นวิธีการเล่นของฆาตกรในด่านนี้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ประสบปัญหา เจอด่านเนี่ย ผมรู้มันไม่มีใครชอบหรอกเวลาเจอฆาตกรมาเจอด่านเนี่ย สิ่งที่คุณทำได้คือทำอย่างที่ผมบอกมาเงี้ยเห็นไหม โอเคเครื่องนี้ระเบิดแล้วล็อกไว้อยู่เนาะพยายามหาจุดที่เราวิ่งดักหน้าได้ครับ เราต้องแก้เกมแบบเพย์ต่อเพย์เลยอะตอนนั้นเฮ้ยเจอเจ๊กเจ๊กจะตายแล้วปะ เจ๊กน่าจะใกล้ตายแล้วนะ โอเค ปล่อยครับล็อกเครื่องไว้ก่อนนะ เนี่ยดูดิ มันไม่ได้จูมันไม่ได้โชว์ฝีมืออะไรเลยนะเนี่ยวิ่งล้มไม้เปไม้ทิ้งแล้วก็วิ่งต่อไป <laughs> วิ่งแล้วนี่เราเล่นเกมอะไรกันอยู่ครับ โอเค ได้ทั้งคนได้ทั้งไม้ ก็จะน่าจะเหลือเครื่องหนึ่งสุดท้ายมั้งถ้าเกิดเราฆ่าหมดคิดว่านะ โอเควิ่งต่อครับโอ้ยอยากพุ่งได้แบบเดอะไบค์เนาะเวลาเจอ ด่านเนี่ย ขอแวะมาทืบก่อนได้ปะหงุดหงิด มันจะได้ไม่ต้องเสร็จง่ายฮะถ่วงเวลานิดนึง โอเคมีการฮิวครับ มีหยุดฮิวรอด้วย มานี่มีมองหลังมีหยุดมองหลัง ก็มองหลังเป็นอยู่นี่ฮะ โอ้ยไม้รอบ save โอเคเสร็จไปแล้วหนึ่ง ไม้รอบ save ไปครับวิ่งไปครับผม วิ่งเข้าห้องนู้นไปอีกกระโดด combo ไปเรื่อยๆครับด่านเนี้ย ดีสนุก ห้องน้ำรามเทพ ดักหน้าครับ โอ้โหตายยากสวยจัด อันนี้ตายยากสวยจริงผมมองไม่เห็นตัวเขานะเมื่อกี้ ตายยากไปแล้วไม่ต้องมองหลังแล้วครับไม่ต้องมองหลังแล้วครับติดเอ๋อไปซะ ถามว่ามันเล่นได้ไหมเล่นได้นะ แต่ถามว่าเหนื่อยไหมโคตรเหนื่อยด่านนี้ ไม่ใช่มันเหนื่อยเพราะว่าเซอร์จุกเก่งนะเหนื่อยวิ่งไล่นะฮะ วิ่งไล่เหนื่อยชิบหายเลยด่านนี้ โอเค ผมอาจจะต้องโซนให้เจคตายไปเลยนะครับไม่งั้นคือขี้เกียจแล้วอะ <laughs> ขี้เกียจละอันนี้ คือพูดจากใจจริงนะครับ2โอเคเหลือ2เครื่องสุดท้าย เจอได้ยินเสียงออร่า น่าจะมีคนอยู่แถวนี้แน่นอนนะครับ แต่ผมคิดว่ามีนะตรงเนี้ยมันปั่นนั่นไงปั่นไว้เยอะไง เราปั่นไว้เยอะแหละ โดนไปก่อนหนึ่งที รีเบรกขา มาบล็อกช่วยด้วย อยากตายแหละ จังหวะนี้พี่แกอยากตายแหละ ใช่ไหม อยากตายแหละแต่แทงหลังอะไรก็จัดมา เล่นดีๆโอ้โหมีแทงหลังอีก ดีจังเลยเนาะดีจังเลยเนาะ ดีจังเลยเนาะ ดีจังเลยดีจังเลยช่วยเพื่อนโอเคตายแทนสาวไป ก็ตายแทนผู้สาวไปเด้อ หวังว่าเขาน่าจะมาแตะเครื่องนี้ไม่ได้นะ ดูว่าเครื่องไหนจะระเบิดครับถ้าเครื่องนี้ระเบิดก็แสดงว่า ว้าว โอเคกระทืบเครื่องไว้ก่อน แล้ว2คนสุดท้าย ตอนนี้ผมน่าจะคุมเกมได้แล้วแหละ ไม่น่าจะยากนะ กระทืบเครื่องเอาไว้แล้วชิลครับตอนนี้ผมว่า เฮ้ยเครื่องนี้ได้ไม่เยอะนะ แล้วตอนนี้ผมว่าเนียนใส่ผมแน่นอนครับไม่ต้องสืบนะครับผมโอเค ทีนี้เราก็เล่นวิ่งไล่จับกันนะฮะ skill ป่ะ เอาโอเคเจอแล้วครับ เจอแล้วครับเจอแล้วครับน้องรีเบคก้าเซมเบ้ ผมตั้งชื่อให้ใหม่เป็นไงเซมเบ้เท่ป่ะ ไปไล่ครับ รู้เธอไม่วนหรอกนะ เขาก็ทำบ่อย โอเค ผมจะยังไม่ไล่นะครับ โอเค เราไปไล่ให้เขาเจ็บก่อน พอเขาเจ็บเราก็จะเล่นง่ายนะ วนบ้าวนบ้า วนบ้า ไม่วน โอเค โอเคแล้วยังไงต่อ แล้วยังไงแล้วยังไงต่อ ไม่วนเหรอ ไม่วนเหรอไม่โอ้โหสุดยอดตายยากคมคม โอเคไม่เป็นไรครับชิวฮะกระทืบเครื่องก่อน ตอนนี้เกมคือเราค่อนข้างได้เปรียบแล้ว ในความรู้สึกผมนะ เฮ้ยเฮ้ย เอาเดวิดวิ่งมาตรงนี้เสร็จดิ งี้เสร็จดิ งี้เสร็จดิ เสร็จดิครับจาน เสร็จดิครับจานเสร็จดิครับจาน ผมไม่รู้ว่าเดวิดตายหรือยังนะ ผม ฆ่าแค่นี้แหละ มักน้อยอร่อยมาก เดวิดน่าจะยังไม่ตายมั้ง น่าจะเฟส2ป่ะคิดว่า เอาตาย ตายครับเสียชีวิต โอเคฆ่า3ครับชนะละชนะละ จำคำผมไว้นะถ้าเกิดฆ่า3ก็คือเราชนะแล้วนะครับ
Okay.
เซอร์จะตายกี่คนก็เรื่องของเขาละตอนนี้ โอ้โหหลุมเกิดต่อหน้าต่อตา หลุมเกิดต่อหน้าต่อตาครับผม โอเค skill ไป skill ไป ด่านนี้ประตูอยู่โคตรไกลกันเลยอะไม่ค่อยชอบเลยฮะ ประตูอยู่ไกลโคตร เฮ้ยโอ้โหมีคนมาขวางทาง skill พอดี <laughs> แล้วเจอพอดีครับ น้องรีเบคขาแซมบิม รีเบคก้าบอกตั้งชื่อให้กูไปทั่วเลยเจมานี่ดี มานี่ดี อุ้ยโอ้โหมี perk Light ครับผม perk Light ก็คือ perk ที่กระโดดหน้าต่างแล้ววิ่งไว หลอกไฟตึงๆ อ่ะ เดินดินกินข้าวแกงไปครับคือจริงๆเรา skill ไล่ก็ได้แหละแต่ว่า มันต้องไล่ตรงที่วนได้ครับถ้าวนไม่ได้มันก็ฆาตกรโง่ๆตัวหนึ่งเนาะตัวเนี้ย <laughs> คือตอนเนี้ยรีเบคก้าวิ่งไปก็โอกาสรอดก็เท่ากับศูนย์อยู่แล้วอะ ไม่รอดอะยังไงก็ไม่รอด เจออีกาพยายมของพี่ โอเคถึงจะเป็นด่านที่ยากสำหรับเราแต่ ก็ทำอะไรจารย์เจไม่ได้นะครับ จารย์เจก็ยังแก้เกมได้นะ เขาเรียกว่าการแก้เกมระดับ pro player จริงๆตัวอีกาเป็นตัวที่ผมชอบเล่นมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ ผมชอบอ่ะคือผมชอบตัวที่มันทำพวก damage ระยะไกลได้อย่างเนเมซิส อย่างเวสเกอร์ไอตัวอีกา ไอพวกตัวที่มันทำ damage ระยะไกลแต่จีอุนถามว่าชอบไหมก็เล่นได้ครับแต่ว่าก็ไม่ถึงกับชอบขนาดนั้นเนาะแต่ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลย เรียบร้อยครับเก็บ4 e-sport แม่งเล่นแต่ด่านนี้คือผมเล่นด่านนี้จนจะอ้วกอ่ะคือตาแรกที่เราเล่นเราเจอด่านนี้ใช่ไหมแล้วตา2ตา3ผมลองอัดอีกคือผมก็เจอด่านอีกตา4ตา5ตา6มาลองอัดแม่งก็ยังจะเจอด่านนี้อีกไม่รู้เป็นอะไรกับด่านนี้นะก็มาเป็นด่านที่ยากสำหรับเราแต่ว่าก็นี่ฮะก็ยังพอเล่นได้ครับยังแก้เกมได้ครับ GG ครับผมก็บางคนเราก็ต้องอาจจะต้องซ้ำให้ตายนะครับเพราะว่ามันทำให้เกมเราเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมคงต้องลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเจ้า The Artist นะครับผมสุดโหดเป็นไงดู skin นี้คือปากนี่ฉีกมาถึงคอเลยนะครับถ้าเกิดใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมมุ่งไปสู่4ล้าน sub ด้วยกันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ see you